ก่อนที่จะไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด หยงอ่ะได้ทำการเก็บของที่ได้ใช้ทั้งหมดนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอาไว้ นี่ไม่ได้มามือเปล่ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวหยงอ่ะจะมารีวิวว่าสิ่งที่หยงอ่ะใช้พวกนี้ไปแล้วนะคะ อันไหนซื้อซ้ำอันไหนใช้บ่อย อันไหนชอบอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันในคลิปนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะสำหรับใครที่พร้อมแล้วไปเลย เดี๋ยวไปดูกัน
วันนี้นะคะสิ่งที่จะรีวิวก็มีประมาณ สามสี่ ประเภทนะคะ คือจะเหมือนให้ครอบคลุมตัวที่แบบใช้บ่อยจริงๆนะคะ มาเริ่มกันที่สิ่งแรกเลย สิ่งสิ่งนั้นก็คือตัวทำความสะอาดหน้านะคะ ที่หยงอยากจะรีวิวหยงใช้บ่อยมากก็คือตัวของ Softnez นะคะ Makeup Remover Wipe ง่ายพกพาสะดวก แล้วก็มันทำความสะอาดได้แบบหมดจดจริงๆอะแล้วก็ลดการเกิดขึ้นของสิวจริง นี่นะคะ ตัว Makeup Remover Wipe ตัว Acne Care ใช้เยอะมากประมาณ ยี่สิบแปด ชิ้นได้นะคะสำหรับ หนึ่ง ปีส่วนมากจะซื้อสะสมแบบช่วงโปรโมชั่นเวลาแบบต่อกันที่ประเภทที่สองนะคะ ก็หลังจากที่เราอะทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้ว เราก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดใช่ไหมคะ ตัวนั้นที่หยงชอบก็คือแบรนด์นี้ค่ะ Kiehl's Calendula นี่อันนี้คือขึ้นขวดที่สอง อันนี้หมดไปแล้วกับขวดแรกของปีที่ผ่านมา จะบอกว่าขวดเนี้ยใช้คุ้มมากหยงใช้ปีหนึ่งอะทุกคน เออ คือมันแบบไม่คิดว่าจะใช้แบบทั้งปีอะไรเงี้ย แต่หยงไม่รู้คนอื่นใช้นานแค่ไหนนะ แต่ของหยงอะคือหนึ่งปีหมด และคิดว่าคุ้มในราคา หนึ่งพัน แต่ใช้หนึ่งปี แล้วก็เหมาะกับผิวแพ้ง่าย อ่อนโยนอะไรเงี้ย เออ คือแนะนำไม่สามารถแบบเปลี่ยนใจได้แล้วสำหรับหยงอะ อ้อนอกจากนั้น ตัวที่แนะนำอีกตัวหนึ่งอะที่ช่วยล้างหน้าให้สะอาดก็คือตัว เออเขาเรียกว่าอะไร Foreo อันเนี้ยคือเป็นตัวที่แบบเป็นเครื่องล้างหน้า แต่เวลาใช้ใช่ป่ะหยงก็จะบีบอันเนี้ยลงไปแล้วก็กดสั่น คือมันสั่นได้หลายเลเวลมากทุกคนแบบลบก็ได้ ได้ยินเสียงปะ หรือถ้าเกิดเพิ่ม อันนี้ก็คือใช้มาประมาณ สองสาม ปีแล้วอะใกล้จะหมดประกันแล้ว อันเนี้ยก็คือมันมีประกัน ห้า ปี แล้วเคลมฟรีแบบส่งไปเคลมที่เมืองนอกเลย เออเขาก็จะส่งอันใหม่มาให้ ตัวเนี้ยที่หยงใช้แล้วแบบชอบอะเพราะว่า ใช้แล้วอะหน้าสะอาด แล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันนิ่มกว่าแบบใช้มือ ทุกวันเนี้ยไม่สามารถแบบใช้มือล้างหน้าได้แล้ว เพราะรู้สึกว่ามันมันแบบมันไม่สะอาดอะเออเท่ากับใช้เครื่องนี้ ทำความสะอาดหน้าเช้าเย็นเลยตัวนี้นะคะ อันเนี้ยก็คือเป็นตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ sensitive skin สำหรับคนแพ้ง่ายก็ใช้คู่กับตัวโฟมบีบปุ๊บแล้วก็ล้างทำความสะอาดทำความสะอาดเสร็จล้างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็วางได้เลย คือมันไม่มีการสะสมของแบคทีเรียทุกคน แบบลองจับแบบถ้าเกิดเห็นอะมันจะไม่มีคราบเลยอะเออ อันเนี้ยก็คือดีมาก แล้วก็ใช้ได้นาน นานๆชาร์จแบตที ประมาณ ห้า เดือนชาร์จที ถ้าถัดมาที่ประเภทที่สามนะคะทำความสะอาดหน้าเสร็จก็ต้องทำความสะอาดผมนะคะ นี่ผมของหยงนะคะ อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าหยงเป็นคนที่แพ้ง่ายมาก ไม่ว่าจะยาสระผมทำสีผมอะไรเงี้ย อันเนี้ยผมหยงก็คือไม่ได้ทำสี ก็สิ่งที่ใช้ทุกวันก็คือสิ่งนี้นี่เองนี่ เป็นสบู่อาบน้ำและสระผมออร์แกนิกสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่าย อันเนี้ยคือใครแพ้ง่ายใช้ได้ แล้วก็หยงรู้สึกว่าผมหยงอ่ะมันไม่ได้แห้งฟูอ่ะ คือมันก็ยังแบบมีน้ำหนัก แล้วก็ไม่ มันก็ดูแลผมเราเหมือนกัน มันไม่ได้แบบแย่ หยงแค่ใช้ตัวนี้ แล้วก็ไม่เคยใช้ ตัวครีมบำรุงผมเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครแพ้ง่ายอยู่เป็นสิวอะไรเงี้ยก็แนะนำตัวนี้ลองไปใช้กันนะสบู่แล้วนะคะ แล้วก็มี item เสริมที่ช่วยดูแลผิว เพราะว่าปกติเป็นคนไม่ค่อยทาครีมเยอะอะไรเงี้ย เพราะกลัวความเหนอะหนะหยงก็ได้ตัวนี้มาเลยนี่ Glory Collagen Glowy Scrub เออเป็นสครับเกลือ อันนี้หยงจะใช้ประมาณอาทิตย์ละสามวัน ใช้สครับผิวนะคะ ก็ไม่บาดผิว อันนี้มันเป็นเหมือนแบบเม็ดเล็กๆจะบอกว่ามันหมดแล้วอะอุ้ยเม็ดเล็กๆ ใช้แล้วแบบหยงรู้สึกว่าผิวมันแบบกระจ่างใสขึ้น ขัดผิวทั่วไปเลยนี่เช้าเย็นไม่บาดผิว แล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นหอมมันหอมแบบ หอมแบบน้ำหอมกลิ่น luxury brand อะเออสักแบรนด์แล้วก็รู้สึกว่าเห็นผลหลังแบบใช้เลยนะคะ ที่สำคัญคือมันเหมือนแบบมี oil อะทำให้ผิวดูชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นด้วย นี่ก็แนะนำนะคะ ใครที่สนใจแบบพวกสครับอะไรผิวกันแล้วใช่ไหมคะ
ดูแลผิว
อาบน้ำเรียบร้อย เราก็ต้องแปรงฟัน นี่หยงอะแนะนำเลยตัวนี้นะคะ ตัว Curaprox ใช้แล้วชอบมาก บอกต่อคนอื่นป้ายยาสภาพก็คือแบบ ขอประทานอภัย คือมันดีมากจริง ๆ แล้วมันใช้แล้วแบบไม่ไม่บาดไม่บาดเหงือก แล้วก็ใช้แบบเนี่ยลิ้นทำอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเอ้ยฟันมันสะอาดทันทีหลังใช้เลย แล้วก็แนะนำนะคะทุกคนนี่ตัว Curaprox เบื่อกับหมวดทำความสะอาดร่างกายนะคะ เพราะว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากบอกต่อแล้วก็ชอบมากนะคะ สิ่งนั้นก็คืออันนี้เลยตัวโฟมล้างมือนะคะ ของตัว Bath and Body Works คือกลิ่นมันแบบอโรมามาก หลังแบบบีบใช้ปุ๊บก็รู้สึกว่าอโรมาระหว่างล้างมือ อันเนี้ยพอบีบเสร็จอ่ะมันจะเป็นตัวโฟม สามารถทำความสะอาดได้เลย มันไม่เหมือนตัวเจลที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วแล้วมือรู้สึกยังลื่น อันเนี้ยไม่ใช่ อันนี้ก็คือแนะนำไปซื้อติดบ้านกันนะคะ สุดท้ายนะคะสำหรับตัวที่ดูแลผิวอีกตัวหนึ่งก็คือตัวโลชั่นนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นตัวมิสุ White Body Lotion นะคะ เป็นโลชั่นเนื้อเนื้อเจลอะอันนี้ยังเหลืออยู่ปะเอ้ยยังเหลือ นี่โลชั่นเนื้อเจลนะคะ อันนี้เป็นแบบนี้กลิ่นหอมมากของ anacolly นะคะ คือส่วนมากหยงอะใช้ทาทุกวันเช้าเย็น แต่ก็แล้วแต่เออถ้าเกิดสมมติแบบไม่ลืมอะไรเงี้ยก็จะทา เพราะปกติเป็นคนขี้เกียจทา หรือถ้าเกิดผิวแห้งมากอะไรเงี้ยก็จะกลับมาทา เออเพราะว่าอันนี้ต้องบอกตามตรงว่านิสัยส่วนตัวไม่ชอบทาพวกครีม body อะไรเงี้ย เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไร มันขี้เกียจเอาง่ายๆ ไม่ใช่ว่าไม่อยากดูแลผิว แต่คือขี้เกียจนั่นเองนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวช่วยอื่นที่ในการดูแลผิว โดยที่เราไม่ต้องมาทาเอง เดี๋ยวไปรีวิวว่าสิ่งโอเค หมดไปแล้วนะคะสำหรับท้ายประเภทดูแลผิวร่างกาย ถัดไปที่หมวดอะไรดี ติ๊กตอกติ๊กตอกหยงดูแลหมวดถัดมานะคะ ก็คือเป็นสกินแคร์ที่ดูแลผิว คือหยงต้องบอกก่อนว่าแพ้ง่ายของหยงอ่ะคือแพ้ง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นตัวที่ดูแลผิวของหยงอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ใช่สิวเลยนะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้หน้าชุ่มชื้น เพื่อเพิ่มความสมดุลให้หน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งสิ่งนั้นก็จะมีนี่ Estee Lauder นะคะ ตัว Advanced Night Repair อันนี้ก็คือใช้หมดไปแล้ว สอง ขวด ก็คือจะช่วยให้หน้าแข็งแรงมากยิ่งขึ้น อันนี้หยงใช้เช้าเย็นเลย ถัดมานะคะ อันนี้เพิ่งติดเลย เป็นแบรนด์ที่เหมือนแบบเป็นตัวแบบ Go Recipe นะคะ Watermelon Glow Pink Juice Moisturizer นี่ จริงๆอ่ะใช้หมดไปแล้วหนึ่งขวด แต่ตอนไปภาคใต้อ่ะที่สนามบินอ่ะเขาให้ทิ้งเพราะว่ามันอ่ะไม่มีตัวกำกับ เอ็ม แอล ให้นะคะ ก็จะโดนทิ้งไปดีที่ใช้เกือบหมดแล้ว อันนี้ก็คือขึ้นขวดที่สามแล้ว ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันสามารถใช้เช้าเย็นได้เลยนะคะ ยงอ่ะใช้เช้าเย็นแทนตัวนี้ไปแล้ว ก็คือ Estee Lauder Advanced Night Repair คือต้องบอกก่อนว่าราคาสองตัวเนี้ยมันต่างกันมาก อันเนี้ยมันขวดละประมาณแบบ สี่พัน แต่มันสามารถใช้ได้ประมาณ สาม เดือน แต่อันเนี้ยมันขวดละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใช้ได้ประมาณ สอง เดือน ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบราคาแล้วอ่ะยงก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นก็ซื้ออันเนี้ยใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่า main หลักของเราอ่ะคือต้องการให้ผิวชุ่มชื้น แล้วผิวอ่ะมันจะค่อยสมดุลมากยิ่งขึ้น เออ ก็เลยเหมือนแบบงั้นก็ใช้ตัวเนี้ยทดแทน แต่ถ้าถามว่าถ้าเก็บเงินก็จะซื้อตัวเนี้ยมาใช้ เออ เพราะว่าถ้าถามว่าอันไหนมันให้ความแข็งแรงของผิวเร็วกว่า มันก็เป็นตัวนี้อยู่แล้ว อืม นั่นแหละ ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำสามารถใช้แทนกันได้นะคะ อันนี้ใครที่สนใจก็ลองไปสั่งซื้อกันดูนะ แล้วก็ถัดมาที่ตัวนี้ตัวช่วยดูแลรอยนะคะ อันเนี้ยก็คือตัวดังเลยตัว Dark Spot ของคิว ตอนแรกเคยแพ้แล้วก็เปิดใจใหม่โดยการที่สั่งตัวทดลองมาลองก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เลยซื้อตัวเป็นขวดไซส์ประมาณเท่าไหร่เนี่ยสามสิบมิลลิลิตร มาใช้นะคะ ตอนนี้ก็หมดแล้ว แล้วกะว่าเดี๋ยวจะไปซื้อใช้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งรู้ว่าดี เห็นคนรีวิวมาสักพักแล้วแหละแต่ไม่กล้าใช้ เพราะว่ากลัวแพ้ สิ่งสิ่งนั้นก็คือตัวนี้ นี่มันคือเมสเซล่าหรอครีม ที่เป็นเหมือนแบบใบบัวบกปะมันคือ Skin อาร์ เอ็กซ์ Lab เออเนี่ยแหละ ตอนเนี้ยก็ใช้อยู่ใช้ตอนกลางคืน ทาเพื่อเหมือนช่วยลดรอย ลดเหมือนแบบสิวอักเสบอะไรเงี้ย ก็คิดว่าตัวเนี้ย happy นะ ไม่แพ้ แบรนด์หนึ่งที่หยงใช้แล้วไม่แพ้แต่ราคาสูงมาก ก็ไม่สูงมากหรอกแต่รู้สึกว่าราคามันก็แรงอะไรเงี้ย ตัวนั้นก็คือตัว ด็อกเตอร์ Wu นี่เองนี่ คือหยงอะใช้ทั้งตัวเซรั่มแล้วก็ตัวครีมที่เป็นขวดสีฟ้านะคะ ช่วยความชุ่มชื้น หยงต้องบอกก่อนว่าหยงอะไม่ไม่ถึงเป็นสิวอะก็จะไม่ค่อยใช้ตัวที่เกี่ยวกับสิวให้หน้าแห้ง หยงจะเน้นเป็นพวกความชุ่มชื้นเพื่อให้หน้าสมดุลมากยิ่งขึ้น ก็จะใช้เน้นเป็นพวกนี้เนี่ย ก็จะมีแบรนด์หลักๆก็ประมาณนี้ อ๋อลืมแต่มีอันนึงที่หยงอะชอบ แล้วก็ใช้มานานแล้วไม่หมดสักที อันนั้นก็คือตัวมุนอา anacolly มุนอา Acne Care นะคะ Anti Acne Cream อันเนี้ยก็คือตอนแรกเคยได้ตัว tester มาแล้วก็ชอบ แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยที่เป็นตัวจริงอะไรเงี้ยมาปีกว่าแล้วก็ยังไม่หมด ใช้เวลาเป็นสิวนะคะ สิวก็จะแห้งไวมากยิ่งขึ้น ก็ไม่ได้ใช้แบบต่อเนื่อง เออ ช่วงไหนเป็นสิวก็ใช้อะไรเงี้ย ก็ถือว่าตัวนี้โอเคนะ ในราคาที่แบบ สามร้อย สามร้อยเก้าสิบห้า บาท อืม ก็แนะนำสำหรับใครที่มีงบไม่เยอะ เพราะมันเป็นครีมมันไม่ได้ทำให้แบบผิวแห้ง เออ ก็จะช่วยบำรุงผิวแล้วก็ดูแลสิวให้แห้งไวยิ่งขึ้น
ขออนุญาตพักกินน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ สามารถรีวิวได้ไหมเป็นร้านคาเฟ่ที่แบบ ให้ที่หนึ่งในดวงใจของปี สองพันยี่สิบ ร้านนั้นก็คือร้าน Rat นะคะ Specialty Coffee Bistro คืออาหารเขาก็อร่อย กาแฟก็อร่อย ใครสนใจนะคะ ก็ลอง search Google ดู เขาอยู่แถวลาดพร้าวอ่ะ Union Union Mall ลองไป search ดูร้านเนี้ยโอเค แล้วก็ เออ มันดีแนะนำ
มาต่อกันค่ะทุกคน ถัดมานะคะ ขอเป็นรีวิวพวกแต่งหน้า เออ เครื่องสำอางที่ใช้แล้วชอบอย่างแรกเลยต้องทาทุกวันนะคะ นั่นก็คือกันแดดนั่นเองนี่ ก็คือต้องบอกก่อนว่าแพ้กันแดดง่ายมาก แต่ตัวที่ไม่แพ้อะกลับเป็นตัว Sunnies ของ anacolly นะคะ อันนี้ก็คือใช้หมดมาเยอะมาก มันช่วยปรับผิวให้สว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ไม่อุดตัน อันนี้บอกเลยไม่อุดตันจริงๆ เพราะเป็นคนแพ้ง่าย อันนี้ อันนี้สาบาน เออ ใช้อันนี้แล้วไม่แพ้ แล้วก็รู้สึกว่าเออ happy น้องสามารถคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้ดี เพราะฉะนั้นมันจะใช้ควบคู่กับตัวนี้ได้ด้วย วิจางมากแม่ อันนี้ก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร เป็นตัว ซี ซี ที่หยงใช้เป็นของ Is Cosmetic นะคะ อันนี้ก็จะใช้ผสมกับตัวนี้ ชูอิโมระ ตัวชูอะจริงๆใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่งสองตัวนี้นะคะ ใช้ผสมกันอะมันให้ความที่แบบ อันนี้ถ้าเกิดใช้ตัวเดียวอะหน้ามันจะ glow แบบขาวมาก แต่ตัวเนี้ยคือใช้แล้วช่วยเบลอรูขุมขนพอพอผสมกันหยงใช้ผสมกันนะแบบกดอย่างละสามเขาเรียกสามแบบสามสามจึกอะเออ ผสมเสร็จปุ๊บแล้วก็ทาหน้าด้วยแบบตัว sponge ก็ทำให้หน้ารู้สึกว่ามันพอดีอะมันไม่แบบสว่างไปหรือไม่มืดไปแล้วรูขุมขนก็แบบเนียน เออ ถือว่าคู่นี้ใช้ด้วยกันได้แนะนำ โอเค พอใช้อันนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม อันที่อยากรีวิวก็คือใช้ทุกวันคือตัว Etude นะคะ มันเป็นแบบอายแชโดว์ที่เป็นวิงวิงอะไรเงี้ย คือเราใช้จนแบบมันจะฮิตทาแล้วอะนี่ มันจะแบบวิงตรงตามากทุกคน ทำให้เป็นลุคแบบใสๆ แต่งหน้าได้ทุกวันนะคะ อันนี้แนะนำ อีกตัวที่อยากรีวิวนะคะ ก็คือ Dior Lip Glow อันนี้คือชอบมาก แล้วก็รู้รู้ตัวเองเลยว่าต่อไปอะถ้าจะซื้อลิปอะซื้อแค่ Dior ก็พอ อันเนี้ยพอใช้อันอื่นมันไม่สามารถแบบใช้ everyday ได้หรือเนี่ยคือเหมือนแบบช่วยความชุ่มชื้น แล้วก็เป็นสีได้ด้วย มันกำลังดีอะสำหรับเรา สกินแคร์ยังไม่หมดแค่นั้น หยงมีอันนึงที่อยากจะมาแนะนำนะคะ เป็นของ ด็อกเตอร์ Spiller คือถามว่าราคาแพงไหมอะแพง เพราะว่ากล่องนึงมันจะอยู่ประมาณ พันห้าร้อย แล้วก็ใช้ได้แค่ เจ็ด ครั้ง แต่เขาไม่ให้ใช้บ่อยนะ รู้สึกว่าจะเดือนเว้นเดือนหรือปีละสี่ ได้แค่แบบสี่กล่องอะไรเงี้ย เพราะว่ามันแรงมาก อันที่หยงใช้นะคะ จะมีสองสูตรก็คือตัว Balance กับตัว Detox หลายคนอ่ะจะรีวิวว่าเออ Balance ดี ช่วยให้เหมือนแบบช่วงที่มีฝุ่นหรือมีแบบมลพิษอะไรเงี้ย ปรับสมดุลให้มัน balance มากยิ่งขึ้น แต่หยงใช้แล้วอ่ะ มันดันสิวออกเยอะมาก ซึ่งหยงไม่โอเค หยงก็เลยไปถามทางร้าน เขาเลยว่ามันเป็นปกติของการดันสิวออกสำหรับตัวนี้นะคะ ก็เลยไม่ happy แต่ตัวที่ใช้แล้ว happy อ่ะ ก็คือสูตรตัว Detox ใช้แล้วสิวหายเกลี้ยงสำหรับหยงนะ มันจะช่วยทำให้หน้าสะอาดมากยิ่งขึ้น พอเหมือนทากลางคืนตื่นมาล้างหน้า ใช้ครีมปกติทั่วไปล้างหน้า มันก็ไม่ได้แบบมี texture อะไรพิเศษอะแต่สำหรับตัวเนี่ยตัว Detox อะที่คือแค่ใช้น้ำเปล่าอะเช็ดหน้าล้างหน้า เออ ก่อนที่จะแบบใช้โฟมอะคือมันให้สัมผัสว่าเหมือนแบบอะไรลื่นๆอะมันเป็นเหมือนเมือกอะที่ไปกับน้ำแล้วหลุดออกไปหมดอะหยงก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นตัวครีมเนื้อที่แบบติดอยู่ที่หน้าเราอะตอนที่เราล้างออกอะมันมันเป็นการดีท็อกตามชื่ออะเออกล่องนึงอะมันอะจะมีเจ็ดแอมพูใช้หมดไปแล้วแหละ คือเขาจะบอกเลยว่ามันใช้ได้เจ็ดวัน นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใช่ปะใช้ทุกคืน คืนละแอมพูมันจะเป็นเหมือนขวดแอมยา แล้วมันจะมีตัวให้หักด้วยนะ แล้วก็หักปึก แล้วก็ทาทุกวัน ต้องใช้จนหมดแอมพูอะในคืนหนึ่งห้ามทิ้งไว้
ใกล้หมดแล้วทุกคน โอเคขอพักก่อน
เหลืออีกสองอย่างที่อยากรีวิวนะคะ ก็คืออาหารเสริมหรืออาหารผิวกับเป็นน้ำหอม เออกลิ่นหอมให้ความหอมเป็นแบบ perfume อะไรเงี้ย อ๋อ แล้วก็มีอีกอันนึงคือหวีหยงขอเริ่มที่หวีก่อนเลยละกัน ทุกคนคือหวีอันเนี้ยดีมากของ Aveda นะคะ ราคาประมาณเก้าร้อย คือมันดีมาก มันหวีผมแล้วผมร่วงน้อยลง แล้วก็ผมอ่ะนิ่ม คือต่อให้เราอ่ะขับนั่งรถมอไซค์หรือเจอลมที่พัดอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดใช้หวีเนี่ยผมคุณจะกลับมาแบบอยู่ทรงไม่พันกัน แล้วก็นิ่มลื่น อันนี้คือแนะนำจริงๆมากันที่อาหารเสริมหรืออาหารผิวพวกคอลลาเจนและวิตซีนะคะ
โอเคทุกคนมากัน
คือต้องบอกก่อนว่าหยงอ่ะทานสองแบรนด์นี้ anacolly กับแบรนด์ Glory นะคะ นี่ อันนี้ทานเองจริงๆว่าหยงอ่ะทาน anacolly มาก่อน เพราะว่าแบรนด์ Glory อ่ะเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นาน แล้วหยงเป็นตัวแทนช่วงพฤษภาปี หกสาม เพราะฉะนั้นก่อนหน้าเนี่ยหยงทานตัว anacolly มานะคะหยงทานทุกวันให้ดูเลยว่าสิวที่หยงเป็นอ่ะมันค่อยๆหายไปเรื่อยๆจากการทานตัว anacolly เปปไทด์ โอเค แบรนด์ที่สองก็คือแบรนด์ Glory นะคะ อันเนี้ย Glory หยงเริ่มทานตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ จนถึงปัจจุบัน เจ็ด เดือนก็เกือบปี หยงก็ทานมาทั้งหมดแบบตั้งแต่เดิมที่เป็นวิตซีซองเก่านะคะ จนเป็นวิตซีซองใหม่ ตอนนี้ก็ทานหมดไปประมาณ แปด เซตแล้ว อืม ตกแบบเดือนละเซตอะไรอย่างเงี้ยนี่ แล้วการเห็นผลของหยงนะคะ ที่ผ่านมาของทั้งสองแบรนด์เลย ตัวที่เห็นผลสำหรับการทานคอลลาเจนและวิตซีนะคะ ก็คือ หนึ่ง กระชับรูขุมขน สอง สิวลดลง สาม รอยสิวจางไวขึ้น อ๋อ ปวดท้องเมนหยงปวดน้อยลง เออ ผิวไม่ค่อยได้ทาครีม แต่ก็ไม่ได้แตกขนาดนั้น แล้วก็ผิวก็ยังดูชุ่มชื่นอยู่ แล้วก็เวลาไปทะเลผิวกลับมาคล้ำก็หายไวขึ้นนะคะว่าแต่ก่อนอ่ะเป็นคนที่เป็นหวัดไม่สบายทุกหนึ่งเดือน แต่ตอนเนี้ยก็คือปีหนึ่งครั้งหนึ่งได้อ่ะ หรือแบบที่ผ่านมามันน้อยมากที่เราไม่สบายอะไรเงี้ย โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับของที่ใช้หมดในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็สำหรับคลิปต่อไปก็เดี๋ยวอาจจะเป็นรีวิวคาเฟ่แบบที่ love มากในปี นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวไปดูภาพสรุปกันนะคะ ว่าทั้งหมดมันมีอะไรบ้าง ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยว่าอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปนะคะ ช่วงเอ่อโควิดก็น่าจะมีเวลามากขึ้นอะไรเงี้ย ก็อยากมาเล่นกับทุกคนใน YouTube นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ
นี่นะคะก็คือสิ่งที่เรารีวิวไปทั้งหมดเลย นี่ ดูจำนวนสิ ใช้จริงๆมีได้เหรอ อ๋อ แล้วก็อันที่เราลืมรีวิว
ดูนะคะ ก็คือนี้ที่เราอ่ะจะชอบทำดีท็อกเป็นดีท็อกแบบส่วนก้นนะคะ นี่เป็นของ Glory ก็คือเป็นส่วนก้นกากกาแฟนะคะ แล้วก็ลืมรีวิวอันนี้ที่เอาไว้ทารักแร้ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะของ Green เออซึ่งดีมากๆ ไว้ปกปิดรอยดำรอยแดงนี่เลย ชึบชึบ